สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม จี จี Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งบุกแนวหน้าสุดแข็งแกร่งไม่มีใครเกินอย่าง Montange Montange เป็นตัวละครฝั่งโจมตีที่มีความเร็วหนึ่งเกราะสาม ถูกจัดอยู่ในตำแหน่งโล่ฝั่งบุกสุดแข็งแกร่ง โดยโล่และปืนพกที่มีถึงสองกระบอกอย่าง พี ไนน์ ที่มักจะถูกหยิบนำมาใช้บ่อยครั้ง เพราะการยิงที่เกือบจะต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อย ทำให้สามารถยิงได้ไม่ยากนัก และกระบอกที่สอง คือ แอล เอฟ พี ห้าแปดหก ที่มีความแรงมากกว่ากระบอกแรกมาก แต่มีกระสุนเพียงหกนัดเท่านั้น ทำให้ต้องเติมกระสุนอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ตัวอย่าง Montange นั้นก็ยังมีโล่ Extendable Shield โล่ที่สามารถปิดบังด้านหน้าทั่วทั้งร่างกาย ทำให้เกิดการป้องกันด้านหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะถูกยิงเข้ามามากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่มีวันสะทกสะท้านกับกระสุนปืนเลยแม้แต่น้อย เหมาะสำหรับการเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหน้า และคอยแจ้งตำแหน่งฝั่งตรงข้าม หรือการเดินเช็คตามมุมต่างๆในแผนที่เพื่อป้องกันตัวเอง แถมยังป้องกันเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังโล่ได้อีกด้วย ทำให้ Montange กลายเป็นตัวดันแนวหน้าสุดแข็งแกร่งได้อย่างง่ายดาย แต่รูปแบบหรือเทคนิคการเล่นนั้นอาจไม่ได้มีเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า ตัวอย่าง Montange นั้นจะมีรูปแบบการเล่นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ แน่นอนว่าการเล่นหลักของตัวอย่าง Montange นั้น คือการเดินอยู่แนวหน้าเพื่อค้นหาศัตรู หรือข้อมูลภายในพื้นที่ฝั่งป้องกัน เพื่อสร้างความได้เปรียบให้แก่ทีมบุก ซึ่งมีประสิทธิภาพที่มากกว่าโดรนซะอีก เพราะ Montange นั้นสามารถเคลื่อนที่ไปมารอบๆในมุมที่ปลอดภัย แถมยังคอยแจ้งตำแหน่งตัวรับได้แบบทันที เพื่อให้ฝั่งบุกนั้นเข้าไปโจมตีใส่ฝั่งป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากการใช้โล่ดันพื้นที่เพื่อเข้าหาข่าวแล้ว Montange ยังสามารถทำการสโมกเพื่อวางที่ปลดชนวนระเบิดได้อีกด้วย เพราะในขณะที่วางนั้นโล่จะมาป้องกันอยู่ด้านหลัง ทำให้ฝั่งป้องกันในระยะไกลโจมตีได้ยาก หรือการยิงทะลุควันนั้นอาจไม่สามารถสังหาร Montange ได้ ทำให้กลายเป็นตัววางที่ปลดชนวนระเบิดได้เป็นอย่างดี แถมยังสามารถยืนเข้ามุมเพื่อคุมไม่ให้ฝั่งป้องกันนั้นแก้ที่ปลดชนวนระเบิดได้อีกด้วย บอกเลยว่างานนี้มีหัวร้อนแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่สามารถเข้าไปวางได้ตรงๆ หรือจำนวนผู้เล่นเหลือน้อยกว่า โล่อย่าง Montange ยังสามารถสังหารศัตรูได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ด้วยโล่ เพื่อทำให้คู่ต่อสู้ล้ม หรือจะเป็นการนั่งยิงแบบ hip fire เพื่อให้โจมตีสวนกลับได้ยาก และท้ายที่สุดในมุมที่ได้เปรียบก็ยังสามารถพับโล่เพื่อยิงฝั่งตรงข้ามในจังหวะที่เหมาะสมได้อีกด้วย และเมื่อคุณเป็นโล่ที่เดินอยู่แนวหน้าแล้ว คุณยังสามารถสื่อสารกับเพื่อน เพื่อเล่นร่วมกันแบบคอมโบสุดแกร่ง โดยการเอาโล่เดินนำหน้า และให้เพื่อนคอยยิงสนับสนุนอยู่ด้านหลัง หรืออาศัยจังหวะเป็นโล่ให้เพื่อนในการทำจุด หรืออื่นๆอีกมากมาย เพื่อรักษาชีวิตเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด แต่ก็ต้องระวังเพื่อนยิงหลังเราเหมือนกันนะ ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Montange จะเป็นโล่สุดแกร่งที่ไม่มีกระสุนไหนเจาะทะลุโล่ของเขาได้แต่อย่าลืมว่าการป้องกันโล่นั้นมีวิธีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกับดักต่างๆนานาในเกม เช่นควันพิษของสโมก ไนโตรเซลจากด้านล่างขึ้นด้านบน และปาไปด้านหลัง หรือแม้แต่โล่แคลชเอง ก็ทำให้ตัวอย่าง Montange นั้นเล่นยากทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วการใช้โล่ของ Montange อาจต้องอาศัยการทำเกมของเพื่อนร่วมทีมอย่างรู้ใจเป็นอย่างมากอีกด้วย โดยรวมแล้ว Montange เป็นตัวละครโล่ที่มีความสามารถในการป้องกันฝั่งรับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมบุกหลายๆ ครั้งในการแข่งขัน ตัวอย่าง Montange ก็สามารถเปลี่ยนกระแสเกมบุกได้เป็นอย่างดี ทำให้เกมบุกนั้นมีมิติมากขึ้น สามารถเล่นได้ทั้งแบบทั่วไปและแบบการแข่งขัน เป็นตัวละครที่จะว่าเก่งก็เก่ง หรือจะว่าไม่เก่งก็ไม่เก่ง แต่ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับการเล่นเพื่อหามุมต่างๆในการเล่นโล่ เพราะวิธีการเล่นจะแตกต่างกับตัวทั่วๆไปมาก แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถบังคับได้คล่องตัว และจังหวะการเล่นโล่ที่ยอดเยี่ยมทีมของคุณก็จะกลายเป็นทีมที่มีมิติเกมบุกมากมายนับไม่ถ้วน ฉะนั้นแล้วเริ่มวันนี้ยังไม่สายมาฝึกเล่น Montange กันเถอะครับ หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth at gmail dot com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ